สวัสดีครับอ่าวันนี้เป็นช่วงของการปล่อยรถอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็มีเคสน่าสนใจเคสกิตติมศักดิ์เคสหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณลูกค้าก็ได้นั่งอยู่กับผมแล้วนะครับ ก็คือพี่แจงนั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็วันนี้พี่แจงมารับรถอะไรครับพี่
เอ่อวันนี้มารับ Mercedes-Benz ซี
อ่าฮะ
แอล เอส สามร้อย บี ค่ะ
โอ้โหตัว high-end ที่สุดเลยนะครับ เราเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย
ค่ะ
นะครับ คือผมได้ยินมาว่าเคสนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมาที่นี่ก่อนทางทางพี่แจงจะมาที่นี่
ค่ะ
นะครับ เข้าใจว่ามีติดปัญหาในเรื่องของการจัดสินเชื่อมาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นยังไงบ้างครับ ยังไงอยากให้แชร์ให้กับแฟนเพจของเราด้วยครับ
ก่อนหน้านั้นเป็นพนักงานประจำเราก็เวลาเราขอสินเชื่อมันจะง่ายง่ายเพราะว่าเรามีฐานเงินเดือนที่มันมัน
ครับ ครับ
fix มันชัวร์อยู่แล้วแต่พอเราลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจการทำธุรกิจอ่ะมันก็มีบ้างที่แบบ
อือหือ
ธุรกิจขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับเข้าใจครับ
มันก็เลยทำให้อ่าเรื่องการการเงิน
อือหือ
ก็มีไปสะดุดบ้างเป็นเป็นเป็นบางช่วงที่เราทำธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะพอทำธุรกิจก็จะมีจะมีเรื่องของตรงนี้แล้วก็พอไปยื่นขอสินเชื่อที่อื่น
อืมอืมอืมครับ ครับ ครับผม
ก็ ก็ก็ก็มีที่ติดติด
ติดขัดปัญหานะครับก็คือว่าไปยื่นสินเชื่อในการซื้อรถใช่ไหมครับแล้วก็
ปัญหาใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อาจจะมีปัญหานะครับ ก็เลยว่าตัดสินใจลองเข้ามาที่นี่ดูใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะก็เลยลองเข้ามาที่นี่ แล้ว
Walk in เข้ามาเลยใช่ไหมครับพี่แจง
walk in ค่ะ walk in
ครับผม
walk in เข้ามาแล้วก็อ่าลองคุยกับทางโชว์รูมอะค่ะ
ครับผม
เขาก็ให้คำแนะนำว่าเออก็เดี๋ยวทางนี้จะ
ดันเคส
ลองใช่ค่ะลองลองจัดไฟแนนซ์ให้ลองดูเคสให้
อือหือครับ
เป็นกรณีพิเศษอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ อืม ใช้ใช้เวลาอนุมัตินานไหมครับพี่แจง
อืม หนึ่งวันค่ะ
หนึ่งวันเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ได้รับรถเลยนะครับ
ใช่ <chuckles>
แล้วการดูแลของน้องฝ่ายขายเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ดูแลดีมากเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกเข้ามานี่คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะเข้ามาจองหรืออะไรแต่พออ่าน้องฝ่ายขายน่ารักเข้ามาถึงก็
อ่า ครับ ครับ
<chuckles> ดูแลบริการดีก็เลยตัดสินใจจองทันที <chuckles> ค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ยังไงทางผมเองนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่แจงนะครับที่ยังให้โอกาสพวกเราได้ดูแลเคสนี้ทำให้เกิดเคสดีๆ
ค่ะ
ได้เอามาแชร์ให้ทางแฟนเพจเราฟังนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณโชว์รูมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ